โอเค เสร็จพอดี โอ้โห ใช้เวลาเกือบเที่ยงไหม
อืม
กว่าจะเสร็จโปรเจกต์อ่ะสบายสบายเลยแล้วอืม
อืมหิวข้าวเว้ย
หิวข้าวจะไปกินข้าวเนี่ย เสร็จงานพอดีเลย
อยากกินข้าวฟรีอ่ะ
อืม มีข้าวฟรีด้วยเหรอ
มี
แถวนี้เขาเปิดอะไรบุฟเฟ่ต์เนี่ย
เล่นเกมดีกว่าเล่นเกมเนี่ย
อ่ามาดิ มาเกมอะไรอ่ะ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เราเขียนแบบไวขึ้นเนี่ย
ก็
เก่งนี่เดี๋ยวนี้
โปรเจกต์เพิ่งเขียนมาสบายอยู่แล้ว
เฮ้ยไวดิ
ง่ายๆง่ายๆเลย
เขียนนี้ดีกว่า
อะไร
บ้านหนึ่งชั้น
มาหนึ่ง
หนึ่งประตูสองหน้าต่าง
ได้
ใครเสร็จทีหลังเลี้ยงข้าว
โอ้สบาย โอ้เริ่มเขียนคล่องอยู่แล้วช่วงนี้มา เอาเลยปะล่ะ
ได้ เอาเลย
เอามามามา
มา ชุบชุบชุบ
สบาย ไม่ขนาดนั้น
A few moments later.
เสร็จสักที
ไกลละฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ยังสิโอ้โห
เนี่ย บ้านหนึ่งชั้นนี่หนึ่งประตูสองหน้าต่าง
อ่าฮะเอาสักเครียดเลย
เออ
มันแถมต้นแถมต้นไม้แถมนกอะไรให้ด้วย
ใช่ธรรมดา
โอ้ทิวทัศน์ดีจัง
กินข้าวกินข้าวเลี้ยงข้าวด้วย
โอ้ยโดนอีกแล้วกู
มา
เอาซะสวยด้วยนะมึง ระบายสีด้วยไหมล่ะ